ใจเต็มร้อยคือเก่าพ่อพ่อแม่ FC มาหาหลาได้หลาก็ทำการแสดงให้พ่อพ่อแม่ FC เบิ่งได้คือกัน
สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหล่าน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้องเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะพี่น้องเว้ายามใดกะตาฮักยามนั้นนะคะพี่น้องเห็นอีหล่าน้อยขึ้นเวทีนะคะพี่น้องโอ้ยบอกว่าเรื่องราวของการเซอร์ไพรส์นี่สุดๆเลยนะคะพี่น้องมาด้วยชุดอลังการนะคะพี่น้องชุดนี้บอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดจากแม่เฟิร์นนะคะพี่น้องเจ้าของกังนำคลินิกเพิ่นได้มอบให้หลาน้อยตั้งแต่เป็นของขวัญวันเกิดแล้วเพิ่นก็เลยเก็บมาไว้ถ้าใส่ในมื้อเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องสำหรับชุดนี้บอกว่าอลังการแบบชนิดที่ว่าสุดๆไปเลยเอานับตั้งแต่ราคาเฉียดแสนเลยทีเดียวนะคะพี่น้องเฉพาะชุดนี้เห็นบอกว่าราคาประมาณ90,000กว่าคะแนนเลยทีเดียวนะคะสุดยอดนะคะอีหลาน้อยใส่แล้วดูสวยสง่ามีราคาแบบชนิดที่ว่าราคาแพงนะคะพี่น้องสุดๆไปเลยนะคะสมกับเวทีอันสุดแสนอลังการสมกับความเป็นซุปตาร์นะคะพี่น้องซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกนะคะพี่น้องต้องบอกว่าระดับประเทศแล้วบ่พอระดับโลกพร้อมนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้อีหลาน้อยเองก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วนะคะพี่น้องเห็นว่าได้ไปลงข่าวเศรษฐกิจพร้อมถือว่าเป็นคนแรกนะคะของวงการหมอลำนะคะพี่น้องที่ได้นำไปเว้าถึงนะคะนี่บ่เพิ่นว่าสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์นะคะพี่น้องอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะแล้วพร้อมกันนี่นะคะพี่น้องเรื่องเล่าของชุดเสื้อผ้าหน้าผมสุ้มเสียงอีหลาน้อยถึงแม้จะบ่ลอยนะคะพี่น้องแต่ก็บอกเลยว่าเต็มที่นะคะพี่น้องก็ขาดเขินเล็กน้อยนะคะถือว่าบ่เป็นเรื่องเล่าที่ต้องนำมาคุยนะคะเป็นเรื่องเล่าที่บอกว่าส่งเสริมนะคะพี่น้องอีหลาน้อยใส่เสียงแบบสุดๆไปเลยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องแต่ผิดแต่ว่าเวลาหน่อยนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเลือกไปทักทายพ่อๆแม่ๆอะไรมากมายนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความสมบูรณ์ของวงสาวน้อยของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพร้อมกันนี้มาเบิ่งมาไล่บัดนี้พี่น้องโอ้ยมาไล่พี่น้องมาไล่ชนิดที่ว่าไปร่วมเอาเด้อพี่น้องเด้อรับแล้วรับอีกมาไล่ยักษ์จากยายไล่ไล่สดขึ้นมาก่อนหมู่เลยนะคะพี่น้องนี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามาไล่ผะเหวดนะคะพี่น้องถ้าเป็นอีสานต้องบอกว่ามาไล่ปานกันกับผ้าผะเหวดเอาโลดว่าซั่นนะคะพี่น้องแต่ถ้าเป็นคนกรุงเทพนะคะพี่น้องหรือสายดาราเพิ่นบอกว่ายังกับผ้าปูที่นอนเพิ่นว่ามันจะใหญ่ขนาดใดพี่น้องผ้าปูที่นอนคิดเบิ่งเอานะคะพี่น้อง บอกว่านั่นคือมาลัยล้านเด้อพี่น้อง แบงค์ 500 แบงค์พันนะคะพี่น้อง ล้วนๆนะคะ ถือว่าสุดๆไปเลยสำหรับมาลัยยายไลไลฟ์สด มาจากพ่อๆแม่ๆพลังเงียบนะคะ FC พลังเงียบของอีหล่าน้อยนั่นเองนะคะ แล้วอีกบ้านฮักอีกบัดนี้พี่น้อง บ้านฮักต่างๆ จักวัดจักหลังนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์จากพ่อฮัก แม่ฮักต่างๆอีกนะคะพี่น้อง อุ้ย บอกว่า อีหล่าน้อยบอกว่าคอกองไปเลยนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยบอกว่ามาลัยอีหยังก็เฮ็ดเนี่ย โอ้ย เพิ่นบอกว่าเต็ม บาดนี้ล่ะ คอกองเพิ่นว่า แม่นละ คำนี้ล่ะนะคะพี่น้อง โอ้ย สุดๆนะคะพี่น้อง ต้องมีภาพมาฝากนะคะพี่น้อง ว่าจะสุดแสนอลังการขนาดใดนะคะ ให้บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่แอดเพนเองได้ลงไปแล้วว่า มันเป็นเรื่องราวของความสุดยอดนะคะพี่น้อง แล้วสุดยอดแบบใด เริ่มต้นตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะคะ พ่อโจได้มอบเงินล้านให้กับอีหล่าน้อย แล้วก็มีมาลัยเงินล้านตามมาอีกบ่รู้เท่าใดต่อเท่าใดในมื้อปิดฤดูกาล ครั้งฤดูกาลแรกนะคะพี่น้อง นั่นคือเอิ้นว่าประเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ประเดิมจังใดก็ได้จังซั่นเพิ่นว่านะคะพี่น้อง หลังจากปิดฤดูกาลแล้วก็มาเปิด พอมาเปิดก็เงินล้านอีกพี่น้อง นับบ่ถ้วนนะคะพี่น้อง บอกว่าสุดๆนะคะ ส่วนปิดฤดูกาลที่สองก็ถือว่าเห็นเงินล้านมาโดยตลอด แล้วก็มาเปิดฤดูกาลรอบนี้ บอกว่าสุดๆนะคะพี่น้อง ปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็เห็นบอกว่าจะยืน 4-5 ล้านเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง 4-5 ล้านคะแนนนะคะ อันนี้คือให้บอกว่าข่าวอาจจะกรองแน่บ่กรองแน่ แต่เห็นด้วยตาเปล่าประมาณนั้นนะคะพี่น้อง สำหรับเรื่องราวของเปิดฤดูกาลนี้นะคะพี่น้อง ท่านใดเห็นสมควรว่าจะประมาณใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์เลยพี่น้อง ว่าอีหล่าน้อยได้ประมาณเท่าใด จะได้รับการเฉลยหรือไม่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องรอฟังจากปากแม่หน่อยนะคะ แต่แอดเพนคาดการณ์ว่าบ่ต่ำกว่า 2 ล้านคะแนนนะคะพี่น้องตรงนี้นะคะ ยังไงก็ต้องยินดีกับอีหล่าน้อยคือเก่านะคะ เป็นที่รักของพ่อๆแม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน อีหล่าน้อยเองก็บอกฮักพ่อๆแม่ๆ FC เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง บ่มีเปลี่ยนแปลง เด็กน้อยคนนี้นะคะพี่น้อง ประพฤติปฏิบัติโตดีมาตลอดนะคะพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังนะคะ บ่ว่าจะเรื่องราวใดๆ ผิดพลาดประการใด น้องก็รู้จักมาออกมาขอโทษขอโพย บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆที่ผ่านมานะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ถือว่าเป็นไอดอลก็แล้วกันนะคะพี่น้อง เป็นไอดอลให้กับเยาวชนนะคะพี่น้อง ที่หนึ่งมีความสามารถ สองกิริยามารยาทนะคะพี่น้อง ไปได้แบบว่า ไปเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมด กับพระเกจิ โอ้ย ที่ผ่านมาอยากให้สู่ผู้สู่คนฮับรู้หมดทุกเรื่องนั่นล่ะนะคะ พี่น้อง แต่สำหรับงานนี้บอกเลยว่าสุดแสนจะน่าประทับใจนะคะ ท่านใดที่เข้ามาอยากจะพูดคุยให้กำลังใจอีหล่าน้อยประการใดนะคะ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเลยจ้ะนะคะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ส่วนเรื่องราวของกลุ่มปิดพี่น้องบอกว่าสุดๆ ไปเลยนะคะ สู่ผู้สู่คนร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ พี่น้อง เห็นบอกว่าประมาณ 20,000 คนชมเลยทีเดียวในกลุ่มปิดนะคะ พี่น้อง ในหน้างานอีกต่างหากนะคะ ยินดีกับบอสโจนะคะ พี่น้อง และแน่นอนที่สุดหลักๆ ก็คืออีหล่าน้อยเอง กะนำทัพนำทีมนะคะ เชิญชวนพ่อๆ แม่ๆ FC เข้ากลุ่มปิด นี่ไงบอสโจ เราถึงบอกว่าบ่แสดงบ่ได้ดอก ฝนตกปานใดก็จะแสดงนะคะ พี่น้อง นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของบอสโจนะคะ พี่น้อง เอา ท้ายนี้นะคะ พี่น้อง บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ พี่น้อง อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณไปทางอีหล่าน้อยกับบอสโจนะคะ พี่น้อง ที่ให้ความกรุณากับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ พี่น้อง เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ